ส่วนเหตุการณ์ต่อมานี้ค่ะ เกิดขึ้นในบริเวณเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ อุทยานแห่งชาติศรีเทพที่เพชรบูรณ์นะคะ ไปพบว่ามีชายคนหนึ่งอาการมึนเมาถอดเสื้อเดินเอะอะโวยวายผ่านไปผ่านมานะคะ ชาวบ้านก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ค่ะ นี่คือผู้ก่อเหตุไม่สวมเสื้อด้วยนะคะ ชาวบ้านเขาใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพเอาไว้ แกเมาค่ะ เดินโวยวายอยู่บนถนนหน้าอุทยานแห่งชาติศรีเทพที่เพชรบูรณ์ หาเรื่องด่าทอชาวบ้านที่ขับรถผ่านไปผ่านมาบนถนนนะคะทำให้ผู้คนที่พบเห็นก็หวาดกลัว ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ แล้วก็โทรแจ้งตำรวจสภ.ศรีเทพ ให้เข้ามาระงับเหตุนะคะเอามาดูกันว่า พอหลังตำรวจมานี่เกิดอะไรขึ้นนั่น จากที่เดินอยู่บนถนน กระโดดลงไปในน้ำอย่างนี้ค่ะ ตอนไปนี่ก็คือลอยคออยู่ในสระน้ำนะคะ ทราบชื่อชายคนนี้เนี่ยชื่อว่านายตะวันอายุ 35 ปีค่ะ กระโดดลงไปก่อนที่ชาวบ้านและตำรวจจะช่วยกันเกลี้ยกล่อม บอกให้ขึ้นมาเถอะไปดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ
เรียบร้อยสับกัน ไป แต่มันรอดพอดี ไปรถ ตกเดี๋ยวรอด เอา บอกเลยคือรถไกลคนบ่น่ะ ไป บ้านลูกมา
นี่ถ้าเป็นสาวๆหน่อยก็จะเรียกว่าเป็นอาการสะบัดสะบิ้ง อย่ามาจับอย่างนี้นะคะแต่ต้องจับละค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยสร้างความเดือดร้อนนะคะ แม้ว่านายตะวันจะยอมขึ้นมาจากสระน้ำแล้วแต่ยังเมาอยู่ไม่ยอมให้ตำรวจจับตัว แล้วก็ยังทำท่าท้าทายตำรวจชุดสืบสวนด้วยนะคะตำรวจก็เลยคุยดีๆไม่ได้เนี่ยก็ต้องมากันอย่างเงี้ยค่ะ ใช้กำลังคุมตัวส่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลศรีเทพไปสงบสติอารมณ์กันหน่อยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ